สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่นี่จันทร์สวยนะคะ พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ วันนี้เรามีบอนสีสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ แล้วก็มีบอนสีมาแบ่งปันเยอะเลยค่ะ ราคาแบบ เหมาะสำหรับคนที่ เริ่มเริ่มอยากปลูกบอนสีนะคะ มือใหม่นะคะ มือใหม่หัดปลูกนะคะ ราคาแบบ หลักร้อยอะค่ะ วันนี้นะคะ ที่นี่จันสวยนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ค่ะนี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะหนุมานอมพลับพลานะคะ นี่นะคะเป็นสาวแล้วนะคะ ต้นใหญ่นะคะ สูงฟุตกว่านะคะนี่ค่ะ สมบูรณ์หมดแล้วนะคะ ราคาต้นละสี่ร้อยบาทนะคะหนุมานอมพลับพลานะคะ บอกเลยว่าสวยมาก มีโอ้โห มีเขี้ยวเยอะเลยนะคะ สามารถเอาไปปลูกแล้วได้แบบได้ต้นใหม่มาไวมากเลยค่ะ นี่ค่ะหนุมานอมพลับพลา บอกเลยว่าสวยจริงๆ เป็นสาวแล้วนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ทักด่วนนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ นางไหมนะคะ นางไหมเป็นสาวแล้วนะคะ สูงมาก ดูนะคะ ฟุตกว่านะคะ นี่ค่ะ แทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว บอกเลยว่า โอ้โห ใครซื้อไปนี่คุ้มเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ นี่บอกเลยว่าสวยนะคะ นางไหมนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ทักด่วนนะคะ เป็นสาวใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นางไหมนะคะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ไกรทองประเสริฐนะคะ นี่ค่ะ ไกรทองประเสริฐ นี้นะคะ กัดสีสวยนะคะ นี่กำลังขึ้นลายนะคะ นี่ค่ะ นี่ไกรทองประเสริฐของแท้นะคะ นี่ค่ะ ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะ กระถางละสี่ร้อยบาท มีหลายกระถางนะคะ ทักด่วนนะคะ ไกรทองประเสริฐ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ไกรทองประเสริฐนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ กวนอูนะคะ นี่ค่ะ กวนอูนะคะ ต้นเล็กนะคะ แต่บอกเลยว่าสมบูรณ์นะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ รากเขาแทงออกมาแล้ว มีรากเยอะมาก นี่ค่ะ สองร้อยบาทนะคะ กวนอูนะคะ สองร้อยบาทค่ะ ทักด่วนนะคะ มีเยอะค่ะ ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ง้าวกวนอูนะคะ ง้าวกวนอูก็เยอะนะคะ มีเยอะนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่รากดูรากนะคะ นี่ สองร้อยบาทนะคะ ง้าวกวนอู ดูนะคะ นี่ใบเขาใหญ่ประมาณนี้นะคะ นี่ สองร้อยบาทค่ะทักด่วนนะคะง้าวกวนอู ค่ะส่วนต้นนี้นะคะเพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านสองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ สองร้อยบาทถูกมากเลย เพชรพันล้านนะคะสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะเพชรพันล้านต้นแม่นะคะบอกเลยว่าสวยจริงๆนี่ค่ะกัดสีสวยนะคะเพชรพันล้าน ต้นลูกเขานะคะสมบูรณ์แล้วนะคะอันนี้คือต้นแม่นะคะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ มีหลายกระถางนะคะทักด่วนนะคะไก่ตัวงามนะคะสองร้อยบาทค่ะทักได้เลยนะคะราคานี้นะคะสำหรับมือใหม่หัดปลูกนะคะ สวยมากบอกเลยนะคะสองร้อยบาทค่ะ ค่ะส่วนต้นนี้นะคะสอพิญญานะคะนี่ค่ะ ขึ้นหลอดใหม่มาแล้วนะคะสอพิญญานะคะสามร้อยบาทนะคะสอพิญญาสามร้อยบาทนะคะสวยนะคะสอพิญญาเวลาเขาขึ้นต้นใหญ่มานะคะค่ะถ้าใครสนใจทักด่วนเลยนะคะสอพิญญาสามร้อยบาทค่ะ ต้นนี้นะคะขุนศรีโคจคงนะคะนี่ค่ะกำลังกำลังจะเริ่มกัดสีนะคะนี่ค่ะ สีชมพูแพรมๆขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะขุนศรีโคจคงนะคะ นี่ออกรากแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ขุนศรีโคจคงค่ะ มีหลายกระถางนะคะทักด่วนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะที่นี่จันสวยนะคะก็มีบอนสีของตัวเองนะคะที่ตัวเองเพาะเลี้ยงไว้แล้วก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะราคา ราคาเบาๆนะคะราคาแบ่งปันเลยนะคะถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะ ราคานี้นะคะยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะค่าจัดส่งนะคะก็ถ้ายังไงนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่สนใจนะคะทักทักเข้ามาได้เลยค่ะหรือไม่ก็โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ สอง นะคะหรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะที่นี่จันสวยนะคะฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากช่องที่นี่จันสวยด้วยค่ะถ้ายังไงก็จะมีสวยๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ